การมี mindset ที่ดีเป็นพื้นฐานของการประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะมันคือตัวกำหนดการกระทำของเรา การตัดสินใจของเรา หรือแม้แต่การแก้ปัญหาของเราเมื่อเราต้องเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก การที่เราจะมีความคิดเชิงบวกนะคะ ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะว่ามันทำให้เราเป็นคนที่แบบยืดหยุ่น มีความอดทน แล้วก็สามารถยอมรับความล้มเหลวของตัวเองได้นะ เราว่าจริงๆ ทุกช่วงชีวิตไม่ว่าตั้งแต่ช่วงวัยเรียน วัยทำงานจนไปถึงแบบช่วงบั้นปลายของชีวิตแล้วว่าทุกๆ คนจะต้องเจอทั้งแบบ up and down ของชีวิตเนาะมีขึ้นบ้างลงบ้าง ฉะนั้นเนี่ยเราว่าเรื่อง mindset เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆ ในการใช้ชีวิตแบบมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ จริงๆ เรื่องของ growth mindset เป็นเรื่องที่เราพูดมาในหลาย ๆ วิดีโอของเราแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ลงลึกมาก คลิปนี้นะคะ เราก็เลยจะมาลงลึกทั้ง 7 ขั้นตอนนะคะ ในการที่จะมี growth mindset ได้มากขึ้นนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองยังแบบเป็นคนที่ค่อนข้างคิดลบ หรือว่าไม่เชื่อว่าตัวเองจะสามารถดีได้เก่งได้รวยได้อะไรประมาณนี้นะคะ แนะนำให้ดูกันจนจบเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะสำหรับแนวคิดทั้งสองแบบนะคะ ขอแนะนำกันแบบคร่าวๆก่อนนะคะ ก็คือ fixed mindset กับ growth mindset นั่นเองนะคะสำหรับ fixed mindset นะคะ ก็พูดถึงแนวคิดที่เชื่อว่าความสามารถและทักษะเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามีติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะ ไม่สามารถพัฒนาให้มันดีขึ้นเก่งขึ้นได้นะคะ ฉะนั้นคนที่มี fixed mindset เนี่ยมีแนวโน้มที่จะกลัวความล้มเหลว การที่จะเจอปัญหา แล้วก็ไม่ค่อยกล้าพัฒนาตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะว่ายังยึดติดกับความเชื่อที่ว่าตัวเองอ่ะมีความสามารถอยู่แค่เนี้ยจะไม่สามารถดีขึ้นได้แล้ว จริง ๆ อันนี้ก็เป็นทัศนคติอย่างหนึ่งเลยที่แบบขัดขวางการเติบโตนะคะ growth mindset นี่คือตรงกันข้ามเลยสำหรับคนที่มีแนวคิดแบบนี้นะคะเขาจะเชื่อว่าทักษะหรือความสามารถเนี่ยสามารถพัฒนาได้อยู่เสมอ ถ้าเกิดเรามีความพยายามเราให้เวลาให้ energy กับมัน คนที่มี growth mindset นะคะ จะเชื่อว่าปัญหาต่างๆนะคะ เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง เขาจะมองว่าความผิดพลาดนะคะ เป็นอุปสรรคเพียงแค่ชั่วคราว ส่วนความล้มเหลวนะคะ ก็จะนำไปสู่การเติบโตที่มากขึ้นสำหรับคนที่มี growth mindset นะคะ เขาก็มักที่จะกล้าลองทำอะไรใหม่ๆ กล้าพัฒนา skill ชอบขวนขวายเรียนรู้ หาความรู้ให้ตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็พร้อมจะเจอกับอุปสรรคค่ะสำหรับใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้มี growth mindset มากขึ้นในปีนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมทั้งหมด 7 ข้อนะคะ ที่เรานำมาฝากในวันนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการตั้งเป้าหมายแล้วก็การ challenge ตัวเองนั่นเองค่ะ จริงๆ ความสำคัญของการตั้งเป้าหมายเนี่ยคือเคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปแล้ว คือถ้าเกิดเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ เราจะไม่สามารถระบุstep ที่เราจะทำได้เลยว่าเฮ้ยถ้าฉันจะไปเป้าหมายเนี่ยฉันจะต้องไปยังไงบ้าง ฉะนั้นนะอยากให้ทุกคนแตกมาเป็น 2 อย่างก็คือเป้าหมายระยะสั้นกับเป้าหมายระยะยาว เพราะว่าเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยจะช่วยให้เราแบบมองภาพได้ชัดเจนมากขึ้นว่า next step ของเราเนี่ยเฮ้ยฉันต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 แต่ว่าสำหรับเป้าหมายระยะยาวก็ต้องมีเหมือนกัน เพราะว่าเป้าหมายระยะยาวนะคะ ก็จะทำให้เราไม่ท้อ นอกจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะวัดผลไปด้วยนะว่าเฮ้ยเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยฉัน achieve อะไรบ้างเออเราทำได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดทำได้มากกว่าที่คิดก็อาจจะปรับเป้าหมายให้สูงขึ้นไปอีกนะคะ หรือว่าถ้าเกิดยังทำได้ไม่ดีเท่า ก็อาจจะลองซอยย่อยเป้าหมายให้เล็กกว่านั้นดู ในส่วนของการ challenge ตัวเองนะคะ ก็พยายามตั้งเป้าหมายให้แบบออกนอก comfort zone ของตัวเองนิดนึงนะ ใครที่แบบเริ่มต้นจาก fixed mindset จ๋าๆเลยอะเราจะไม่กล้าตั้งเป้าหมายใหญ่ เราจะรู้สึกว่าฉันตั้ง safe safe ดีกว่า เพื่อฉันจะได้รู้สึกไม่ ล้มเหลวไม่ fail อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากให้แบบทุกคนลองแบบ think big ไปเลยเนาะคิดใหญ่ ๆ ว่าอะไรที่แบบน่าจะเป็นไปได้สำหรับเราบ้างอย่างเราเองเนี่ยเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตั้งเป้าหมายให้ตัวเองเสมอ คือไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายที่ดู realistic หน่อยหรือว่าตั้งเป็น stretch goal นะคะหรือว่าเป้าหมายที่เรารู้สึกว่ามันท้าทายเรานิดนึงคือต้องพยายามมากๆถึงจะได้มาจริง ๆ แล้วแต่ใครที่เริ่มจาก fixed mindset แบบมากๆนะคะ ก็อาจจะเริ่มแบบเล็กๆ ค่อยๆทำก่อนนะคะ แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเริ่มฝึก growth mindset มาสักพักหนึ่งแล้วก็อาจจะลองตั้ง stretch goal เหมือนเราดูนะคะ ข้อ 2 นะคะก็คือความพยายามนั่นเองจริงๆแล้วว่าการพยายามที่จะไปขวนขวายเรียนรู้พัฒนาตัวเองก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะว่าการที่เราจะมี growth mindset ก็คือเราอยากจะดีขึ้นเราอยากจะเก่งขึ้น ถ้าเกิดมันไม่มีการพัฒนาเราก็ไม่น่าจะเรียนรู้ได้เนาะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเสริมความรู้แบบฟรีหรือไม่ฟรีเราว่าเนี่ยสำคัญหมดเนาะแล้วแต่budget ของแต่ละคน คือถ้าเกิดเป็นน้องๆวัยเรียน เราอาจจะเริ่มต้นหาแหล่งความรู้ที่ไม่ต้องเสียเงินก่อนเนาะก็อาจจะเป็นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแต่เป็นแหล่งที่สามารถเชื่อถือได้สำหรับวัยทำงานนะคะที่มีกำลังทรัพย์หน่อยนะคะ ก็แนะนำให้ลองหาซอสมากขึ้นดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือคอร์สเรียนออนไลน์สัมมนาต่างๆนะคะ จริงๆ ตอนนี้มันมีแบบอะไรให้เรียนเยอะมากๆเลย คือจริงๆ ถ้าเกิดใครติดตามเรามาสักพักแล้วนะ สามารถกดเข้าไปดูใน description box ได้นะคะ เราจะมีลิงก์แบบข้อมูลหรือว่าแอปอะไรต่างๆ ที่เรารู้สึกว่าเราแนะนำแล้วเป็นแหล่งความรู้ที่ดีนะคะ ตอนนี้มีpromo code ของทั้ง Storytel นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถฟังหนังสือ audio book ได้นะคะ เป็นหนังสือเสียงก็ฟังง่ายฟังได้เร็วนะคะ ใครที่แบบเดินทางบ่อยๆ แล้วอยากจะเติมความรู้ให้ตัวเองนะคะ เราแนะนำอันนี้มากๆเลย เพราะเราจะฟังช่วงเดินทางทำงานบ่อย มีอีกอันนึงนะคะซอสที่เป็นเว็บไซต์ที่เป็นออนไลน์คอร์สเลยนะคะ ก็คือ Futureskill นั่นเอง คือสามารถไปหาคอร์สที่เหมาะกับความต้องการของตัวเองได้เลย คือเขามีคอร์สค่อนข้างหลากหลายเลยตั้งแต่แบบพัฒนาเรื่องความรู้ธุรกิจ เรื่องของเทคโนโลยี ทักษะการเงินการลงทุนด้านต่างๆ คือเดี๋ยวนี้มีคอร์สใหม่ๆมาเยอะมากเลยนะคะ เราก็จะมีโค้ดทั้งเป็นรายคอร์สแล้วก็รายปีด้วยนะคะ ใครที่ไม่เคยลองสามารถลองเป็นแบบรายคอร์สได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อแบบปีก็คือคุ้มมากๆ สามารถเรียนได้เยอะมาก อย่างที่ผ่านมานะคะของ Futureskill ก็คือเราเรียนคอร์สภาษี คอร์สลงทุนเบื้องต้น แล้วก็คิดว่าจะเรียนคอร์สอื่นๆ เพิ่มเติมด้วย ใครที่สนใจเดี๋ยวไปตามกันใน TikTok กับ IG นะ เราจะมีมาแนะนำคอร์ส เพราะว่าตอนนี้คอร์สใน list ที่ save ไว้คือแบบมีเยอะมากๆ ใครที่อยากหารายได้เสริมเพิ่มเติมอยากจะพัฒนา skill เนี่ย Futureskill เป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะมากๆเลย
จากที่ราคาเต็มก็ดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าใช้ promo code ก็ลดไปอีกนะ 50%เหลือ 4,900 กว่าบาทเองต่อปีนะคะ สามารถเรียนได้ไม่จำกัดเลย
ก็เป็นอีกอันที่แนะนำแล้วรู้สึกว่าราคาไม่แพงมากนะสำหรับสิ่งที่ได้รับ ข้อที่ 3 นะคะก็คือการมองความล้มเหลวเป็นเหมือนการเรียนรู้ค่ะ ก็จริงๆแล้วว่าทั้งปัญหาทั้งความล้มเหลวมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติมากๆ เพราะว่าไม่มีใครจะแบบเทพมาตั้งแต่เกิดเนาะแบบรู้ทุกอย่างแล้วสามารถอุดรอยรั่วปัญหาได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเอง หรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันท้าทาย ความสามารถเราเนี่ยให้มองมันเป็นโอกาสที่จะพัฒนาเรียนรู้และเก่งขึ้นในการแก้ปัญหาทุกๆ ครั้ง ถ้าเกิดปัญหามันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งแรกถ้าเราแก้ได้เราก็จะรู้แล้ว ครั้งที่ 2 เราก็แค่ทำให้มันไม่เกิดขึ้นอีก การเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญเนาะ ถ้าเกิดเราเกิดปัญหาแล้วเราแค่ไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น โดยที่ไม่มีความพยายามในการที่จะแก้เอง ครั้งที่ 2 เกิดขึ้นอีกเราก็ยังจะแก้ไม่เป็นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราพัฒนาเรียนรู้อัปเดต up level ตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะแก้ปัญหาได้แบบใหญ่ขึ้นแล้วก็แก้ได้ดีขึ้นด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นได้ด้วย ก็จะเป็น shortcut ที่จะทำให้เราแบบพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ได้เยอะขึ้นค่ะ ข้อที่ 4 นะคะก็คือการตั้งคำถามแล้วก็อยากรู้อยากเห็นอยู่เสมอค่ะ อันนี้คือหลายๆ คนอาจจะงงว่าเฮ้ยอยากรู้อยากเห็นเป็นสิ่งที่ดีเหรอแต่ว่าให้อยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่ควรและที่จำเป็น จริง ๆ เรารู้สึกว่าเรื่องของการทำงานหรือว่าบุคคล เราว่าเราเป็นคนที่ให้ความสนใจกับเรื่องความคิดของคนมากๆ ว่าแบบเฮ้ยเวลาเกิดขึ้นมุมมองของคนอื่นเป็นยังไงเป็นเหมือนเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นคนที่ชอบถามชอบคุย เวลาที่เราเจอใครใหม่ๆ เราก็จะชอบถามเขาว่าแบบเหมือนถามเหมือนซอกแซกกว่าคนปกติ เพราะเราอ่ะเป็นคนที่ชอบ deep talk จะไม่ชอบแบบพี่ชื่ออะไรคะอ๋อทำงานอะไรแค่นั้นจบ แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าเขาทำงานอะไรอ่ะเราจะพยายามแบบชวนคุยเรื่องงานเขา เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยคนอาชีพนี้กิจวัตรเขาทำอะไรบ้าง งาน routine ของเขาคืออะไรบ้าง สิ่งที่มันทำให้เขาประสบความสำเร็จในอาชีพการงานอันนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยจะเป็นคนที่แบบชอบถามแล้วเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้คุยกับคนใหม่ ๆ เป็นคนที่มี skill ที่เราไม่มีแล้วก็เป็นคนแบบที่เราไม่เคยเจอมันมักจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เรียนรู้เสมอไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลอะไรใหม่ ๆ หรือว่าแม้แต่กระทั่งแค่มุมมองเรารู้สึกว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้คนหลายแบบมากขึ้น แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันสนุกอะในส่วนของเราแต่ว่าสำหรับคนอื่นก็อาจจะเป็นความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องของแบบข้อมูลทักษะ product อะไรต่างๆ ในชีวิตประจำวันก็ได้ที่จะทำให้แบบเราพัฒนาตัวเองในเรื่องของแบบมุมมองหรือว่าการงานของเราได้ด้วยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะก็คือการเปิดรับต่อความคิดเห็นและคำติชมนั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะ ฟังดูเหมือนง่ายแต่ว่าจริงๆแล้วยากนะ เพราะว่าเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนก็คือไม่ค่อยฟังความคิดเห็นคนอื่นเท่าไหร่ จะยึดแต่ความเชื่อตัวเองเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยการทำงานมันก็สอนเราเนาะเรารู้สึกว่าการที่คนอื่นให้ความคิดเห็นของเขาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สำคัญเพราะว่ามัน represent มุมมองอื่น ๆ ที่เราอาจจะนึกไม่ถึง การที่มีคน offer มุมมองหลาย ๆ มุมมันทำให้เรามอง issue หนึ่งได้รอบด้านมากขึ้นอุดรอยรั่วที่เราเองอาจจะคิดไม่ถึง แล้วเราก็สามารถนำคำติชมคำวิจารณ์พวกนี้ไปปรับปรุงตัวเราหรือว่างานของเราให้มันดีๆขึ้นไปด้วย ความผิดพลาดของเราเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลวเสมอไปนะ แต่ว่ามันเป็นการแบบช่วยขยายขนาดแก้วของเราให้มากขึ้นใหญ่ขึ้นไปเสมอเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเป็นน้ำที่เต็มแก้วและฉันเก่งและฉันพอและฉันรู้แล้ว ใครให้ความคิดเห็นหรือว่าเติมความรู้อะไรเข้าไป มันก็จะไม่สามารถแบบรับอะไรได้อีกแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเต็มด้วยตัวเราเองแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเรากระหายความรู้อยู่ตลอดเวลาเราเป็นแก้วที่ใหญ่ขึ้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะสามารถรับความรู้รับความเห็น แล้วก็ พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเสมอค่ะ ข้อที่ 6 นะคะก็คือการสร้างพลังบวกให้ตัวเองอยู่เสมอค่ะ เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็มี routine ในการสร้างพลังบวกให้ตัวเองไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างแรกเลยคือ mindset ในการคิดบวกก่อนว่าเฮ้ยทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุผลเสมอ แล้วก็ถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นที่มันขัดใจเราอย่างเงี้ยให้ลองคิดอีกมุมหนึ่งดูว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรที่เราสามารถเรียนรู้จากสิ่งนี้ได้ไหมจากประสบการณ์นี้ได้ไหมถ้าเกิดมีปัญหาอะไรที่หงุดหงิดอึดอัดใจที่คนอื่นทำให้ลองมองว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรที่เขาทำให้มันแบบตรงใจเราไม่ได้ routine ในการแบบสร้างพลังบวกในแต่ละวันแล้วว่ามันมีหลายอย่างมากที่สามารถทำได้นะคะ จริงๆ เรามีคลิปหนึ่งที่เคยทำด้วยนะเกี่ยวกับแบบการสร้างพลังบวก ดึงดูดพลังบวกเข้าสู่ชีวิตนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะ พูดถึงหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการแบบพูด positive affirmation เนาะฉันมีชีวิตที่ดี ฉันกำลังใช้ชีวิตแบบที่ฉันต้องการอยู่ ฉันเป็นคนที่สุขภาพดี แข็งแรง คืออะไรที่เราเชื่อที่มันเป็นสิ่งที่บวกเกี่ยวกับตัวเราเอง สามารถเลือกมาพูดได้นะ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ขัดใจหรือขัดกับความเป็นจริงเกินไป เรารู้สึกว่าการที่พูดประโยคที่มัน feel good อะมันทำให้เราแบบรู้สึก positive ขึ้นจริง ๆ อันนี้ก็เป็นทักษะที่เราใช้แบบช่วงแรก ๆ เลยเนาะที่เรารู้สึกว่าเราพยายามจะแบบปรับให้เป็นคนที่คิดบวกมากขึ้น การที่เราเหมือนแบบสะกดจิตตัวเองนิดๆทุกวันอะตอนแรกเราอาจจะไม่ได้เชื่อมันมากนะ แต่ถ้าเราทำไป 7 วัน 14 วัน 21 วัน 28 วัน เราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้มันจริงนะ เราจะเริ่มแบบ train ตัวเองให้เห็นอะไรเป็นบวกมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นว่าเราพูด positive affirmation ประโยคที่เป็นบวกๆเราจะเริ่มเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นในชีวิตเราจริงๆว่าเฮ้ยเออว่ะฉันสามารถทำให้คนแบบยิ้มได้นะ คนที่อยู่ใกล้ฉันมีความสุข ฉันเล่าอะไรให้เขาฟังเขาก็หัวเราะหรือว่าฉันพูดอะไรแล้วก็คนอื่นรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์อะไรเงี้ยใครที่รู้สึกว่าอยากจะเสริมพลังบวกด้วยวิธีอื่นก็อาจจะเป็นแนวทางของการแบบนั่งสมาธิหรือว่าจดบันทึกอะไรเงี้ย journaling เราว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะคะ ก็หลาย ๆ อย่างก็คือมีอยู่ในช่องนี้แล้วนะคะ สามารถกดตรง Girl Boss Tips ได้นะคะ เรามี playlist ที่แบบจะช่วยให้ทุกคนพัฒนาตัวเอง up level ชีวิตไปได้แบบดีปังเลิศมาก ๆ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือการ celebrate the small wins นะคะ หรือว่าการเฉลิมฉลองกับทุกความพยายามแล้วก็ทุกเป้าหมายที่เราทำสำเร็จนะ เรารู้สึกว่าจริง ๆ การที่มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มันก็เป็นอะไรที่แบบ motivate เรา แต่ว่าการที่เราได้ enjoy การเดินทางไปสู่เป้าหมายใหญ่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย เพราะว่าการที่เราแบบได้ซอยย่อยเนาะเหมือนมี mission เล็ก ๆ ที่ทำให้เราไปถึง mission ใหญ่อะเวลาที่เรา hit mission เล็กอะพยายามที่จะแบบกลับมาอยู่กับ moment นี้มีความสุขกับมันเราว่ามันเป็นอะไรที่แบบเติมไฟได้ดีมากๆเลย อย่างเราเองเนี่ยก็เป็นคนที่แบบตั้งเป้ากับตัวเองใหญ่เสมอแต่ว่าทุกๆเป้าเล็กที่เราฮิตอะเราก็จะพยายามแบบกลับมาแบบดึงตัวเองมาแบบว่าเฮ้ยมีความสุขกับ moment นี้นะ moment นี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว เรารู้สึกว่าทุกๆคนหรือว่าทุกๆสิ่งที่ทำให้เราได้ บรรลุเป้าหมายเล็กอะ่ะมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากเลยที่เราฮิตเป้าหมาย 10,000 30,000 50,000 subscriber ของเรา พอไปถึง 100,000 แล้วอะไม่ได้รู้สึกว่าตื่นเต้นกับ 100,000 sub ขนาดนั้นแล้ว10,000 subscriber แรกเราจะตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าแบบมันยิ่งใหญ่มากกว่าอีก เพราะว่ามันยาก มากๆเลยนะคะ การที่จะเริ่มต้นจากศูนย์ทุกๆอย่างทุกๆเป้าอ่ะมันมีความหมายมากๆเลย เพราะว่าเราได้ enjoy ไปกับมันเรารู้สึกว่าเราได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆหนึ่งในกุญแจสำคัญของ growth mindset ก็คือการพัฒนาแบบไม่หยุดเนาะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันยังไม่เก่ง ฉันรู้สึกว่าฉันอยากที่จะไปได้ไกลกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าหยุดที่จะพัฒนานะคะ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเรารู้แหละว่าตอนเนี้ยโอกาสมันมีอยู่เยอะแยะมากมายเลย แล้วเราก็สามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้เก่งขึ้นได้พัฒนาไปได้อีกเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราแบบเริ่มมีไฟแล้วที่จะกลับมาพัฒนาตัวเอง ฉะนั้นนะคะ ก็ลองตั้งเป้าหมายดูแล้วก็ค่อยๆทำนะคะ อย่าลืมเอา 7 ข้อทั้งหมดนี้ไปใช้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยค่ะ